คุณเคยได้ยินเรื่องราวของป่าที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปหรือไม่ ป่าที่แม้แต่นกก็ไม่กล้าบินผ่าน และเสียงลมก็ไม่กล้าแผ่วผ่านใบไม้ มันคือป่าดงดิบที่ลึกลับ ที่ผู้คนในหมู่บ้านเรียกว่า ป่าผีสิง หลายคนที่เคยเข้าไป ไม่เคยมีใครกลับออกมาได้เลย คืนนี้เราจะพาคุณเข้าไปในป่าแห่งนี้ พร้อมกับชายหนุ่มผู้กล้าหาญที่ไม่เชื่อในเรื่องราวของผีสาง แต่เขาจะได้เจอกับอะไร สิ่งที่เขาค้นพบในป่าจะเปลี่ยนแปลงความเชื่อของเขาไปตลอดกาลหรือไม่ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ จะทำให้คุณขนหัวลุก จนไม่กล้าหลับตาเลยทีเดียว เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ป่าดงดิบแห่งหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จัก อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านมาก คนในหมู่บ้านเรียกป่านี้ว่า ป่าผีสิง เนื่องจากมีคนเข้าไปแล้วไม่เคยกลับออกมาอีกเลย วันหนึ่งมีนักสำรวจหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าเดชา เขาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับป่าแห่งนี้ แต่เขาไม่เชื่อในเรื่องผี และอยากพิสูจน์ความจริง เดชาจึงตัดสินใจเดินทางเข้าไปในป่าเพียงคนเดียว เมื่อเขาเข้าไป สิ่งแรกที่เขาสังเกตเห็นคือความเงียบงัน ไม่มีเสียงนกหรือแม้กระทั่งเสียงลมพัด มีเพียงแต่เสียงเท้าเขาที่ย่ำเหยียบบนใบไม้แห้งใต้ผืนป่า ทำให้เดชาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แต่เขาก็ยังไม่ถอยหลัง ยังเดินเข้าไปข้างหน้าเรื่อยๆ ผ่านไปหลายชั่วโมง เดชาเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างคอยตามเขาอยู่ แต่เมื่อเขาหันหลังกลับไป ก็ไม่พบอะไรเลย เขาพยายามคิดโน้มน้าวตัวเองว่าเป็นเพียงความคิดของเขาเอง เมื่อเขาเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ทันใดนั้นเขาก็พบกับกระท่อมหลังหนึ่ง เป็นกระท่อมเล็กๆ ที่ถูกทิ้งร้างมานาน เดชาเริ่มรู้สึกว่ามีกลิ่นอายความชั่วร้ายแผ่ออกมาจากกระท่อมหลังนั้น แต่ความอยากรู้อยากเห็นกลับชนะความกลัว เขาตัดสินใจเดินเข้าไปในกระท่อม เขาพบกับสิ่งที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง มันเป็นภาพถ่ายเก่าๆ ของคนในหมู่บ้าน ที่ถูกปักลงบนกำแพง ใบหน้าของทุกคนดูเหมือนจะแสดงอาการหวาดกลัว แต่สิ่งที่ทำให้เดชาขนลุกซู่คือภาพหนึ่งในนั้นเป็นภาพของเขาเอง เขาเริ่มรู้สึกถึงอากาศที่หนาวเย็นลงทันที หันกลับไปที่ประตูเพื่อจะหนีออกไป แต่สิ่งที่เขาเห็นคือร่างของผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ตรงประตู ใบหน้าของเธอซีดเซียว และดวงตาก็ว่างเปล่า เธอจ้องมองเขาอย่างเย็นชา และเดินเข้ามาใกล้ เดชาพยายามจะวิ่งหนี แต่เท้าของเขากลับไม่ยอมขยับ ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างกดเขาเอาไว้ เขาเริ่มตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่เสียงของเขากลับหายไปในความมืด ในที่สุด ผู้หญิงคนนั้นก็มาหยุดตรงหน้าเดชา เธอยื่นมือมาสัมผัสหน้าเขา และทันใดนั้น เดชารู้สึกได้ว่าชีวิตกำลังจะหลุดลอย เขาเริ่มมองเห็นอดีตของตัวเองไหลผ่านไปอย่างรวดเร็ว เขาเห็นเหตุการณ์ต่างๆ ที่เขาเคยทำ แต่สิ่งสุดท้ายที่เขาเห็น คือภาพของเขาที่กำลังเดินเข้าไปในป่าแห่งนี้ และไม่มีวันกลับออกมา หลังจากนั้นไม่มีใครได้ยินข่าวจากเดชาอีกเลย และกระท่อมหลังนั้นก็ยังคงยืนอยู่ท่ามกลางป่าดงดิบ รอคอยเหยื่อรายใหม่ ที่จะเข้ามาพิสูจน์ความลึกลับของมัน และนั่นคือชะตากรรมของเดชา ชายหนุ่มผู้ไม่เคยเชื่อในสิ่งที่เขาไม่สามารถมองเห็นด้วยตา แต่ท้ายที่สุดแล้ว ความลึกลับของป่าผีสิงก็ได้กลืนกินเขาไป เหมือนกับคนอื่นๆ ที่กล้าท้าทายมัน เรื่องราวนี้อาจจะทำให้คุณตั้งคำถามว่า ความจริงนั้นซ่อนอยู่เบื้องหลังสิ่งที่เรามองไม่เห็นหรือไม่ หรือบางที คุณอาจจะต้องไปพบเจอกับสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวเอง เพียงแต่ระวังให้ดี เพราะครั้งหน้าที่คุณตัดสินใจเดินเข้าป่า คุณอาจจะไม่โชคดีพอที่จะได้กลับออกมาอีกครั้ง ถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดถูกใจให้กำลังใจผมด้วยนะครับ และถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณขนลุก หรือรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่รอบตัว อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ ของคุณฟังด้วย และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ผมขอเชิญชวนให้กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสยองขวัญที่จะทำให้คุณระทึกไปทุกคืน ขอบคุณที่รับชมครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม